สวัสดีค่ะแพรวพราวแสงทองนะคะ วันนี้เดี๋ยวปกปิดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคนจะเห็นความสวยความงามความเซ็กซี่ของคุณแม่นะคะ ตอนนี้เราก็มาแต่งหน้าทำผมกันนะคะป๊าดนี่ลุยเครียดคักแท้ สาวอันแขกอินเตอร์เดียได้น่ะนะเฮ็ดโพเทสโพนะคะ มื้อนี้
อ๋อย
คืออยู่บ่สวยอยู่บ่พี่น้อง
สวย
เป็นตะไดผัวอีกจักคน
เอา
สวยวันนี้มีทุกคนสวยมุ้ยผู้ใดย่อมไผค่ะ อันนี้เขาเรียกแต่งหน้าแบบไหนนี่ค่ะ
เป็นแบบว่า คือ
ไม่ฝ่อมากใช่ไหม
ไม่ฟอร์มมากแล้วกับแพรวพราวเนี่ยให้โจทย์ว่าจะไปถ่ายผลิตภัณฑ์เป็นพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยแบบสุขภาพดีเนาะเท่ากับแบบ ตอนแรกว่าจะแต่งแบบใสๆแบบว่าเป็นสุขภาพดีมันจะธรรมดาเกินไปมันจะบ่เป็นนางพญา
อืม
ก็เลยแบบอยากความสดใสความเฟรชชี่แต่ว่าก็ยังมีความแฟชั่นความเฉี่ยวก็เลยใส่ความแฟชั่นลงไปอีกมันก็เลยเฮ็ดให้แบบ จากที่สวยใสแล้วก็เฮามี power ขึ้นอีกจักหน่อยก็คือเป็นแฟชั่นแฟหยังแม่น
อืม อืม ที่จริงแฟนคลับอาจจะบ่เคยเห็นในลุคนี้ของแพรวพราวนะคะ
อืม
พี่น้องช่วยคอมเมนต์ได้ว่าลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันให้คอมเมนต์ลุคแต่งหน้าหรือคอมเมนต์จริตเมื่อกี้นี่
เฮ้ย วะคอมเมนต์ทุกอย่างนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดไปก่อนพี่น้องสิบ่เซอร์ไพรส์
ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นลุคอีกลุคนึงคือจะถ่ายโปสเตอร์เนาะ
ถ่ายโปสเตอร์งานค่ะบัดนี้หมอลำบัดที่นี่แบบหมอลำได้บัดเนี่ย
หมอลำ ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งซึ่งพี่น้องก็เคยเห็นหลายแล้วเนาะ
แมนแมน
แต่ก็จะเอาความนางพญาเข้าไปอีก
โอเค
นะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หน้าฉันต้องช้ำ ต้องฉาบถึงสิพิชิตหัวใจ วันที่ 20 นะคะ เพลงใหม่แพรวพราว You คือสตาร์ 6 โมงแลงนะคะ ปล่อยช่องแพรวพราว PP Music Official นะจ๊ะ อย่าลืมติดตามนะคะ บอกมา อุ้ยมือหอดเฮือนพี่น้อง เด็กน้อยข่อยคือสิแตกว่ามันอันอึ่งแตกของ เพิ่นหาวเพิ่นสิได้ใส่ชุดหมอลำ เพิ่งชุดใหม่
ความที่แบบว่าเนาะแบบ มันห่างหายไปโดนแล้วพอได้
แม่
แค่ได้ไปใส่สุด
แท็กซี่โตนเด้
แม่นบ่
แต่ละคนก็คาดหวัง
อืมคือช่ำแท้ เป็นล่ะพี่น้อง
เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง สวยบ่เลิศบ่ต้องปังเด้ปีนี้ เป็นคุณแม่
อืม
เป็นคุณแม่ก็ต้องสวยนะคะ ไม่สวยไม่ได้ ยิ่งเป็นคุณแม่ยิ่งต้องดูแลตัวเอง ยิ่งต้องเลิศนะคะ
อืม ผู้ใดคิดว่า ผู้หญิงท้อง9 เดือนสิเป็นจั่งซี้พี่น้องบ้านเราก็เตบเซบอยู่นั่งอยู่เรือนแล้ว
เฮ็ดเตงเลงเหรอวะติ
เอ อบ่แม่นหยังเดะคือ ท้องมันใหญ่เนาะมันก็เคลื่อนยากเราก็แบบอยู่บ้าน นี่แหละพี่น้อง
ที่จริงก็บ่ได้ว่าอัน เซฟหุ่นอิหยังเจ้าของเด้พี่น้อง มันก็เป็นอย่างงี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่า คือก่อนท้องเราก็เป็นคนที่รักสุขภาพดูแลตัวเองอยู่แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง เป็นคนที่ ดูแลตัวเองอยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่า
แล้วเราแฮ่งมีแบบดูแลเจ้าของแล้วแฮ่งมีตัวช่วยบัดนี้แฮ่งมีตัวช่วยที่เป็นที่เพิ่นเฮ็ดขายมันก็
แม่
บวกกันเข้าไปอีกก็แฮ่งสิเพิ่มกันไปอีกเพิ่นก็เลยสะพรั่ง
สะพรึงสะพรึงนะคะ
เบิ่งติล่ะ ไผสิ ทาปิดหม้องนี้ไว้ไผสิรู้ว่าเป็นคนท้องพี่น้อง
<laughs> อีหลีพี่น้องต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะ เพราะว่า คือบางคนก็ว่า อุ๊ย คุณแม่คือมีแต่อันลูกออกลูกออกหยังจั่งซี้นะ คือสิบ่ค่อยมีไขมันสะสมอิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นว่า บ่ได้ขายของเด้อเว้าสู่ฟัง
ถึงเราบ่มีผลิตภัณฑ์เราก็ต้องดูแลเจ้าของแม่
ใช่
น แฮ่งอายุหลายไป
ดูแลตัวเอง
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
ประกอบกันล่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมที่เราทานนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เราก็ต้องประกอบกันจั่งซี้นะ แม่นเจ้าสิกินอาหารเสริมแต่เจ้าก็บ่ดูแลเรื่องอื่นมันก็คือเก่า เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ประกอบกัน
อา
เราก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าขึ้นเวทีเราได้ออกกำลังกาย ไปในตัว
แม่นๆอันนี้เรื่องจริงเด้อ
อืม
เพราะว่า
มันได้เผาผลาญเนาะ
เราเป็นกะเทยเนาะแต่เราเต้นหน้าร้านแป๊บหนึ่งเรายังเมื่อยหาบๆพี่น้องแต่ว่าหมอลำลำจักชั่วโมงเอา
เอ้ย
แต่ละคืนเนาะก็ยังบ่เมื่อยก็ยังแบบแสดงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแม่นทั้งร้องทั้งเต้นนี่คือแบบสุดยอดเลยคือแบบการออกกำลังกายอย่างหนึ่งให้แบบ
เทิงร้องเทิงเต้น เทิงเอนเตอร์เทน มันได้ใช้พลังไม่ว่าจะเป็นพลังกายและพลังข้างในที่เราเปล่งออกมาจั่งซี้นะ
แม่น เรียกว่าเป็นหมอลำสำบายเลยพี่น้องซั่วร้องสิจบคืน
แม่นผู้ลางคนว่าอุ๊ยดีเนาะเป็นหมอลำร้องเพลงก็ได้เงิน
อืม
แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิด
เออ เมื่อย
ผู้ลางคนก็ว่าอุ๊ย แล้วคุณพ่อ น้องนาริตะทำไมไม่ได้ถ่ายโปสเตอร์ด้วยว่าซั้น ก็คือ ให้เพิ่นส่งมาให้พี่น้องเพิ่นมีมือกล้องไปนำ เพิ่นมีน้องตาลมีนุชซี่เพิ่นมีกล้อง ถือกล้องใหญ่ไปนำ เพิ่นก็สามารถถ่ายให้กันได้แล้วก็ส่งมาให้เพราะว่าเราจะเฮ็ดโปสเตอร์งาน ถือกล้องไปเบิดซุโตพี่น้อง ข้อยเลยได้จ้างถ่าย
ก็เลยได้จ้าง ผู้อยู่เรือนก็เลยได้จ้างช่างภาพพี่น้อง
พระเอกใหญ่
เพิ่นก็จ่มไปซั้นพี่น้องในใจน่ะคิดฮอดผัวพอสิตายแล้วพี่น้องเอ๊ย
โอ้ก็ผัวไผผัวมันไผก็สิคิดฮอดคือกันนั่นล่ะแม่แต่ผัวเจ้าเมือบ้านเจ้ายัง
เออ
โพสต์คิดฮอดผัวมื้อเดียวก็ได้
เมินตาเมินตาเออเมินตาเมินตา นี่แหละมันทันกันพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะ
ก็มีแม่เนาะ ก็รู้จักตั่วลูกก็จักแม่แม่ก็จักลูก
อย่าพลาดผู้ใดอย่าพลาดก่อนกันแค่นั้นล่ะ
เพิ่นแฮ่งเก่ง
จะเสร็จแล้วนะคะเหลือทาปากแล้วก็เพิ่มแบบนิดหน่อย จากมื้อเช้าเขาเป็นลุคแบบ ใสๆแล้วก็แฟชั่นนิดนึงตอนนี้หมอลำเนาะก็ต้องฉ่ำขึ้นเวที
ฉ่ำเป็นนางพญา
ต้องเป็นแม่โป แม่โปกระเทยเด้อพี่น้อง
ต้องทันกะเทยเดะ
ผู้หญิงผู้ใดทันกระเทยเนี่ยคือสุดยอดผู้หญิงพี่น้อง ถ้าผู้หญิงคนใดแบบว่ากระเทยเอิ้นแม่แม่นบ่นั่นล่ะพี่น้อง คือเอารถเด้อ
ฮะ
<laughs> ลืมตามองข้างบน
อย่ามาเว้าเด้อ อยู่นำกะเทยหลาย
อืม
ลูกน้องก็มีแต่กะเทยพี่น้องบ่ทันมันบ่ได้เดะ จั่งใดมันเว้าภาษาสระแอสระอู
เออ
เว้านำมันบ่เป็นดอกแต่ว่าก็พอฟังออก
ฟังพอฟังออก
พอฟังออกพอได้ด่ามันคืนว่ามึงเว้าให้กูบ่
อืม
<laughs> แฮ่งมีแต่ผู้เก่งเก่งกะเทยนั่นน่ะเด็กน้อยมาใหม่นี่อู้ยเด็กน้อยหางเครื่องมาใหม่นี่มันเลิศอีหลีพี่น้องมันเก่งเก่ง
ใช่
เออแต่เด็กน้อยเขาก็น่ารักอยู่แต่ว่าเรื่องเก่งนี่ก็ที่หนึ่งพี่น้องเดี๋ยวจะสิเห็นฤทธิ์เดชมันนี่ล่ะบัดห่าออกงานคักๆนี่ล่ะ
โอเค
เรื่องแอวนี่แฮ่งเก่ง
คักกว่าทุกปีเด้พี่น้องปีนี้
ใครอยู่กินแอลขาว บ่เปลืองปานใด
แต่ว่าปีนี้ก็ทีมงานแพรวพราวก็มีตัวเสริมหลายเนาะนู่นนี่นั่น
แม่
สร้างความบันเทิง คือจั่งว่าได้ยินข่าวว่า มีพวกเน็ตไอดอลที่ว่าเขาเป็นกับนิลุยสิไป เซอร์ไพรส์นำเนาะแม่นบ่
ผู้ใด
พวกอันสามสาวอิหยังเพิ่นนั่น
อ๋อเออๆเพิ่นสิไปเซอร์ไพรส์มื้อเปิดวง
อื ม
แม่นพี่น้อง เน็ตไอดอลนะคะ เดี๋ยวรอดูรอติดตามนะคะ เดี๋ยวสิมีเซอร์ไพรส์มื้อเปิดวง พี่น้องถ้าเบิ่งว่าสิเป็นคนหรือสัตว์ขึ้นทั้งห้าง ว้ายตายแล้ว
เราอันมักผู้หนึ่งแหมเพิ่นแบบเป็นตาอยากหัวตาอยากเป็นตาเพิ่นคือกบนี่ล่ะ
บ่
อืม
ผู้ใดฮึ
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งก่อน
ชื่อเลาชื่อหยังฮึ
ชื่อหยังวะ เนลี่เนลี่
บ่ชื่อพ่อกับแม่เลาเอิ้นอยู่บ้านนะ
โอ้ไอ้เกมน่ะบ่
เออเอ้ย
อ๋อ เพิ่นก็สิขึ้นเด้แม่
เออเพิ่นสิใส่ชุดหยังล่ะฮึ
จักแหล้ว
นางพญากบบ่ฮึ
เอ้า
อุ๊ย
จักแหล้ว
อะ เว้านัวหัวม่วน
บัดนี้ก็ยังมีอิหยังเกาะมาดามอิหยังเกาะ โอ้มาดามจูนเนาะเออมาดมจูนเมลี่แล้วก็นิลุยสามสาวเพิ่น
มาดามจรจัด แม่น
มาดามจรจัดบ่
แม่นมาดามจรจัด
อ๋อ
อ้ายเลาก็
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่ตอนนี้เว้าได้อยู่
โอ๊ยแต่ว่าเลาอั่นเลาบ่ได้ขึ้นฮ้านดอกเลาประจำการอยู่ห้องน้ำมื้อเปิดวง
อ้าว อ้าวโอ้อันเก็บค่าห้องน้ำหรือจั่งใด
เออเก็บค่าห้องน้ำเก็บค่าห้องน้ำ
อ๋อ คือสิม่วนเนาะมื้อนั้นเนาะ
เอออีหลี
อืม
สิได้บอกเลาอยู่ดอกว่าห้องน้ำเด้อบ่แม่นโรงแรม ก็ให้คนอื่นเข้าแหน่นะซี้นะ
อา
เฮ้อๆอิหยังน่ะ
อย่าพลาดเด้อพี่น้องเปิดวงมันมีความ
เสียงผู้ใดมือกลองหันไปเบิ่งกันน่ะ
อ้าว
อ้าวแล้วมาแต่ถึงแล้วนี่
เออ
ข่อยมาจอบฟังตั้งโดนแล้วพี่น้อง
โอ้ยเขาบ่ได้เว้าพื้นเจ้าเด้อ
เขาวางแผนอันนั้นซื่อๆ
วางแผนข่อยไปเก็บค่าห้องน้ำ
โอ้ยแม่ยายปอเจ้าก็เว้าให้เลาไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะว่าหั่นพี่น้องก็ได้ยินอยู่เนาะ
เออ
เอาคือเบะปาก <laughs> กระเทยเริ่มเก่งที่หนึ่งพี่น้องเก่งอีหลี กัดกันละยีระยะ
เหนือกระเทยเรื่องกันนี่ล่ะแม่ เหนือกระเทยเรื่องนี่ล่ะนี่
แต่ว่ากัดกระเทยละยีมือเปิดโลกยังกัดดีโลด
เออ
ซุมอยู่หน้าฮ้านนี่ กัดกระเทยเจ้าถิ่นก่อนแม่ยายอ้อมแอม
ข่อยสิบ่ไปอยู่หน้าฮ้านเด้อพี่น้องข่อยย้าน
จะสิเป็นควอเตอร์ให้บักเตยรังสิมันแม่นบ่
อุ๊ย
อีกายนี่เปเขาเท่าใดบุ
โอ้ยแพรวพราว
เอาฝากไว้ก่อน
ปีอีหลีเด้อมื้อนี้ ยอมรับ สายฝออีหลี ฝอฝาทนทาน
รีบติดเขียววะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ สิไปทายชุดหมอลำได้บัดที่นี่แต่ว่าสีปากเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ สีปากเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูสีแดงสีอะไรด้วยนะคะ ชุดคุณแม่ปีนี้กะเดี๋ยวอุ๊บอิบไปก่อนเดี๋ยวเขาก็สิใส่ประมาณจัก 2-3 ชุด 3-4 ชุดกับพ่อนะคะมื้อนี้ถ่ายโปสเตอร์งานนะคะ แต่ว่ามือเปิดวงเดือก็จะมีชุดอื่นๆมาเพิ่มอีกนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ติชมได้นะคะ
ก็ฉ่ำแต่สวยออร่า ออร่า
คุณพ่อพี่บ้านฟินแลนด์ว่าไงคะลูกนี้ป๊าป๊า <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาสิเมื่อไปจอบเมืองนิดหน่อยว่ามันใส่สุดแล้วแหละไป มาที่นี่เขาก็สิไปทายเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตชุดหางเครื่องก็สิไม่เป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตนะคะทายเฉพาะชุดที่แล้วนะคะ ชุดใดที่บ่แล้วก็คือรอเบิงมือเปิดวงกันแล้วกันนะจ๊ะ